AI ถอดสัญญาณรักล่มเอสกับคิตตี้ ใจห่างก่อนตัวห่าง เรื่องราวความรักของเอส กันตพงศ์บำรุงรัก นักแสดงชื่อดัง กับคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาชาวเยอรมัน ซึ่งหลายคนต่างติดตามกันอย่างใกล้ชิด กลับกลายเป็นข่าวใหญ่ เมื่อฝ่ายหญิงออกมายืนยันอย่างชัดเจนผ่านสื่อว่า ทั้งคู่ได้หย่าร้างกันแล้ว หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานหลายปี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน น้องวาเลนติน่า ลูกสาวตัวน้อยที่เป็นเหมือนโซ่ทองคล้องใจของครอบครัว ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ล่มลงอย่างกระทันหัน หากแต่มีสัญญาณเตือนที่สะสมมานาน ทั้งสองฝ่ายใจเริ่มห่างกันก่อนที่จะเกิดการแยกทางทางกายภาพ หรือที่หลายคนเรียกว่า ใจห่างก่อนตัวห่าง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ แม้จะเงียบสงบ ไม่มีดราม่า หรือการประทะคารมใด ๆ แต่ก็แฝงด้วยความซับซ้อนทางอารมณ์ และความแตกต่างทางวิถีชีวิต ย้อนกลับไปในช่วงแรกของความรัก ทั้งสองดูเหมือนจะลงตัวและอบอุ่นมาก เอสและคิตตี้มีภาพความสุขในครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นอยู่เสมอในโซเชียลมีเดีย ทั้งคู่ร่วมกันสร้างครอบครัว และมีลูกสาวน่ารักเป็นแก้วตาดวงใจ หลายครั้งที่ทั้งคู่แสดงออกถึงความรักความผูกพันให้แฟนๆ ได้เห็น ผ่านภาพถ่ายหรือคำพูด ซึ่งเต็มไปด้วยความหวานชื่น แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น เมื่อเอสต้องประสบกับโรคร้าย อย่างกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจของเขา การรักษาที่เข้มข้น และเวลาพักฟื้นที่ต้องใช้ทำให้เอสต้องหยุดงานในวงการบันเทิง และตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่กับแม่ เพื่อฟื้นฟูสุขภาพอย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นถือเป็นช่วงเวลาที่ความห่างเหินทางกายภาพเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ AI วิเคราะห์ว่า การใช้ชีวิตแยกกันในช่วงนี้ แม้จะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของเอส แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายเริ่มใช้ชีวิตคนละเส้นทางกันมากขึ้น แม้หัวใจอาจยังคงผูกพัน แต่ความใกล้ชิดทางกายภาพ และเวลาร่วมกันลดน้อยลง ส่งผลให้เกิดช่องว่างทางอารมณ์ที่ไม่อาจเติมเต็มได้ง่าย ๆ อีกทั้งความแตกต่างทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคิตตี้ ที่เป็นชาวเยอรมัน และเอสที่เติบโตในสังคมไทย ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ซับซ้อนขึ้น ความคาดหวังและความเข้าใจในเรื่องครอบครัว การเลี้ยงดูบุตร รวมถึงวิธีการสื่อสารที่อาจแตกต่างกันอย่างมาก ยิ่งทำให้เกิดช่องว่างที่ยากจะสะพานเชื่อมได้ คิตตี้ได้เผยความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมและสื่อเยอรมันว่า เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต และประกาศอย่างชัดเจนว่าทั้งคู่ได้หย่าร้างกันแล้ว ไม่มีเรื่องมือที่สามหรือปัญหาทะเลาะรุนแรงใด ๆ แต่เป็นเพราะความไม่เข้าใจ และความแตกต่างที่ไม่สามารถสะสางกันได้ เธอเน้นว่าทั้งสองยังคงเคารพและให้เกียรติกันแม้จะไม่ใช่คู่รักแล้วก็ตาม AI มองว่านี่คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมาก เพราะไม่ใช่ทุกคู่ที่สามารถแยกทางกันอย่างสงบ โดยยังคงรักษาความเคารพและรับผิดชอบในฐานะพ่อแม่ได้เช่นนี้ เรื่องราวนี้จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้รู้ว่า ความรักและชีวิตคู่ไม่ได้จบลงที่การอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่หมายถึงการรู้ว่า เมื่อไหร่ควรปล่อยมืออย่างอ่อนโยน เพื่อให้ทุกฝ่ายได้เดินไปบนเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตนเอง นอกจากนี้ AI ยังประเมินว่าการหย่าร้างในครั้งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อบทบาทพ่อแม่ของทั้งสองในชีวิตลูกสาวแน่นอน เอสและคิตตี้คงยังคงร่วมมือกันในการเลี้ยงดูน้องวาเลนติน่าอย่างดีที่สุด เพื่อให้เธอเติบโตอย่างสมบูรณ์ และได้รับความรักจากทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่ ในโลกที่ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักข้ามชาติยังคงมีอุปสรรคจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม และการสื่อสาร การถอดสัญญาณรักล่มครั้งนี้ จึงเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนว่า หัวใจแม้จะรักกัน แต่ก็ต้องการมากกว่าความรักในการอยู่ร่วมกัน การสร้างความเข้าใจ การปรับตัว และการให้เกียรติกัน คือปัจจัยสำคัญที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของเอสและคิตตี้แสดงให้เห็นว่า ความรักไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีใครผิดหรือถูก แต่ทุกคนล้วนต้องการความสุขและความสงบในแบบของตนเอง การยอมรับความจริงและก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย บทความนี้วิเคราะห์โดย AI โดยรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข่าวสาธารณะ และถ่ายทอดด้วยมุมมองที่เป็นกลางปราศจากอคติ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนและลึกซึ้งที่สุด